สวัสดีครับผม Aumza Tar Review นะครับผมเนี่ยผมจะพาไปกินDAK GALBIนะครับผมอยู่กับรายการ Aumza พากิน ep.2 นะครับผมนี่DAK GALBIเป็นอาหารเกาหลีนะครับ ที่แบบผมเคยไปเกาหลีแล้วเขาพาทัวร์ผมตั้งนิดนึงนะเขาพาทัวร์แล้วผมพาไปกินอร่อยมากครับผมแล้วก็แบบมันมีเปิดที่พาวนานะแล้วแหละเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปกินนะผมมาม่าค่ะผัดผักซอสอะไรของเขาโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ห้างแล้วผมไป นี่เรามาถึงห้างแล้วผม นี่ไงล่ะ ในชั้นหนึ่งนะโอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านDAK GALBIแล้วผมไปนี่ผมมาถึงร้านDAK GALBIแล้วผม นี่โอเค เดี๋ยว เราจะเข้าไปกินกันเลยครับผมDAK GALBIบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนครับผมมาถึงร้านแล้ว โอเคเจอกันข้างในครับผมนี่ครับผมเมนูDAK GALBIเมนูทั้งหมดนะครับผมนี่แต่ที่ผมสั่งนี่ไม่ได้อยู่ในเมนูนะผมแบบเป็นแบบโปรโมชั่น นี่เป็นแบบ โปรโมชั่นนะผม นี่ แต่นี่เป็นแบบผัดเดี๋ยวเขาจะมาผัดให้นะ นี่มีเมนูของเด็กด้วย เขาจะมี น้ำมาหลังเขาโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนอาหารมาแล้วผมป้อย นี่น้ำผมมาแล้วเป็นน้ำข้าวคั่วแล้วนี่คือ นี่ อะไรดองไม่รู้แล้วก็ กิมจิโอเค ลองเมนหลักนี่อยู่ในเซตนะผมเป็นไก่ทอดเกาหลีชีสนะผมนี่ เดี๋ยวรอกินทีเดียวนี่เดี๋ยวเขาจะมาผัดให้นะนี่เป็นแบบเซตแรกๆนะ นี่เป็นผักกับหมูนะ โอเค เดี๋ยวรอพี่เขาผัดก่อนนี่ครับมาม่าข้าวกับชีสนะครับเดี๋ยวเขากำลังมาใส่ต่อนะผมนี่ กำลังผัดครับผม
ไม่ใส่
คือมาม่าครับผมมาผัดก่อน สิ่งที่ชอบที่สุดในโลก
คุณเอาไก่ไหม อ่าไก่
นี่เป็นข้าวครับผม
จานนี่แหละ
แล้วอยู่ก็ไม่ต้องกินชีสไง อ่าลุยกินเลยลูก
อันนี้อีกอย่างครับผมอยู่ในเซตเหมือนกันเป็นซุปกิมจิ
นี่คือกินได้แล้วใช่ไหม
กินได้เลยครับถ่ายแล้วชิมดิ
โอเค เดี๋ยวไปกินทีเดียวอีกแล้วครับผม
ชิมดิลูกเอาเลยลูก
และอีกอย่างครับผมนี่แบบ น่ากินมากเป็นซุปที่แบบผมชอบมากมาร้านนี้ก็คือแบบชอบมากอะแล้วก็กิมจิโอเคเดี๋ยวจะมาชิมนะ เดี๋ยวชิมกันถึงเวลากินครับผม
กินตอนนี้ผักห่อลูกอร่อย
เดี๋ยวขอตักก่อนเดี๋ยวให้ดูทั้งหมดก่อนเลยนะ เดี๋ยวให้ดู
ตักไปไม่สุด
นี่ โอเค มาถึงเวลาแล้วครับผม นี่
ผมก็ได้ใช้ได้
เนี่ยผมนี่ดู my god มาม่า น่ากินมาก ลองกินนะผม
โอ้เห็นนี่แล้วคิดถึงกระดาษทิชชู่เมื่อเช้าเลยแม่นิด
ห่อกับผักอร่อยนะลูก
ว่ามันเท่านี้เหรอ
อืม
ห่อกันนี้อร่อยนะฝนลงมากฝนบอกคุณ
ใครกินปุ๊บอยู่นี้นะ
อืม อืม
กินได้ไหมอะลูก
อืม
ได้ไหม
อร่อยมาก
เปลี่ยนบรรยากาศป่ะ ใช้ได้ไหมอ่ะ เออกลัวฝนกินไม่ได้
มันเป็นแบบซอสแบบเกาหลีอะ
เดี๋ยวปีหน้าไปเกาหลีไม่ได้นะ
แต่อร่อยมาก
อืมอร่อยของเกาหลีอร่อยเยอะ
ตอนแรกนึกว่าจะแบบไม่อร่อย
อืม
นึกว่าจะไปแบบเฉ
ตอนแรกไม่ยอมไป ขอกันไปไม่ไปนะอยู่บ้าน ต้องขอร้องอ่ะ ให้ใจลูกกินเยอะ
นี่มีตาโบกิด้วยครับทุกคน อืมก็
ๆ
ๆ
อร่อยไหมคะ
อร่อย เหรอ เฮ้ยนะว้าว
อร่อย แล้วแบบมีแบบชีสโปะอะโคตรอร่อยอะทุกคน
ข้าว
เห็นชีสปะ
อืม
ทุกคนอร่อยอร่อยก็ดีใจ
อืมคือ
แต่คนนี้อร่อยอร่อยสุด
มาก
ไม่ไวคะ
คือ
อร่อยมาก อืม
ย่างอร่อยอร่อย เดี๋ยวที่หน้าค่อยอร่อยอร่อยอย่างนี้นะลูกนะ
อืม
จิ้มจุ่ม ชอบหมูไหมไม่ชอบหมู
อร่อยมาก
ดูเริ่ม
มาดูด้วย ได้หมดละโอ้ my god มาต่อ อุ๊ย อืมกินไปแล้วซดน้ำซุปไป อืม โคตรอร่อย อืม ร้อน แล้วแบบมาม่า นี่กินผสมกันมาม่าเตาโบกิ นี่ อืม อร่อยมาก
ไม่เผ็ดเกินไปนะ
ถ้าอย่างบอกไม่เผ็ด